สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาช่านะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการคัดลายมือคำที่ประสมด้วยสระเออที่มีตัวสะกดเปลี่ยนรูป ลดรูปและคงรูปนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดคุณครูไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดกันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนอธิบายวิธีเขียนตัวอักษรไทยได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนสามารถที่จะคัดลายมือคำที่ประสมด้วยสระเออทั้งที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดแล้วก็เปลี่ยนรูปลดรูปต่างๆได้นะคะลูก ข้อที่สามนักเรียนสามารถเขียนคำสระเออที่มีตัวสะกดได้ ข้อที่สี่นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อการทำงานของตัวเองนะคะ เช่นมีการบ้านนะคะ ทั้งฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ นักเรียนให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงไปเล่นได้นะคะ สาระสำคัญค่ะสระเออนะคะ เราจะเริ่มเขียนตัว A ก็คือสระเอข้างหน้าพยัญชนะต้นก่อนนะคะ แล้วค่อยนะคะสระอเนี่ยนะคะ ตามข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ถ้ามีสองตัวเมื่อไหร่ก็ตัวอนะคะ จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองและคำสระเออนะคะ ที่ใช้รูปเออจะไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปสระเออที่เป็นนะคะตัว A กับสระอีข้างบนใช่ไหมคะอ่าสระเอกับสระอีข้างบนเนี่ยเราเขียนเหมือนเดิมคือตัว A จะมาข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะลูกมาอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ แล้วตัวสระอีก็คือมาจากอะไรคะมาจากออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอีเพราะมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ตัวอีจะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ก็เหมือนเดิมถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวก็สระอีก็อยู่พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะคำที่ประสมด้วยสระเออเมื่อมียอยอคือยอยักษ์นะคะ อยู่ในแม่เกย เป็นตัวสะกดจะใช้รูปตัว A นะคะ แล้วก็จะมีตัวยอนะคะ ตามข้างหลังนะคะ วิธีเขียนแล้วก็ตำแหน่งของสระเออที่มีสระอีนะคะ เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะอ่าออ่างนะคะ เปลี่ยนเป็นสระอีเพราะมีตัวสะกดนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะที่เป็นตัวสะกดนะคะ ผสมกับสระเออแล้ว เปลี่ยนเป็นสระอีนะคะ ก็คือหนึ่งแม่กงงองูนะคะ แม่กลมมอม้า แม่กลนอหนู แต่ว่าแม่กลนะคะจะไม่ตรงมาตราเพราะอะไรถึงเรียกว่าไม่ตรงมาตราก็คือว่านอกจากนอหนูแล้วยังมีตัวยอหญิงนอเนนโอ้โหอีกหลายตัวเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนจำคำที่ตรงก่อนก็คือใช้นอหนูแม่กลก่อนนะคะ และตามด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือแม่กกกอไก่นะคะ แม่กบบอใบไม้ แม่กดดอเด็กนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อธิบายไปแล้วนะคะ คุณครูไม่อธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวจะงงนะคะ อ่านะคะคำนะคะครูยกตัวอย่างคำที่ เปลี่ยนรูปใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นสระอีนะคะคำแรกนะคะอ่าเราเอองอเริงใช่ไหมคะแต่จะใช้กับคำว่าเราอือนอรื่นรื่นเมฆรื่นนะคะอ่านได้ว่ารื่นเริงค่ะคำต่อไปพอเออมอเพิ่มเพิ่มไม่เอกเพิ่ม กอเออนอเกินลอเออกอเลิก ตอเออบอเติบตอโอโตเติบโต กอเออดอเกิดนะคะเป็นต้นนะคะคำนี้เห็นไหมคะสังเกตดูนะเห็นไหมงองูตัวสะกดไหมอ่ามอม้านะเป็นตัวสะกดนอหนู กอไก่เห็นไหมคะบอใบไม้ เดี๋ยวแล้วก็ดอเด็กนะคะ อ่าต่อไปสระเออที่แนะนำไปเมื่อกี้แล้วนะคะคุณครูนะคะนี่สระเออนะคะที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นะคะใช้รูป A กับยอใช่ไหมคะก็คือยอคือตัวสะกดแม่เกยนั่นเองนะคะคำสระเออถ้ามีตัวสะกดแม่เกยก็คือตัวยอยักษ์เนี่ยเป็นตัวสะกดปุ๊บนะคะตัวอจะลดรูปหายไปนะคะจะเหลือแต่พยัญชนะต้นอ้ออย่าลืมเราเหลือสระเอไว้ด้วยนะคะลูกอ่า เอ แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะต้นแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดยอยักษ์นะคะแต่เวลาอ่านอย่าลืมว่าเจ้าเออเนี่ยก็บอกว่าต้องออกเสียงฉันด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเสียใจแย่เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะกอเอยอเกยสระเออยังอยู่เหมือนเดิมนะคะลูกเพียงแต่ว่าอตัวอนะจะลดรูปหายไปนะคะชอเอยอเฉยมอเอยอเมยเฉยเมย บอยใบ ตอเอยอเตยใบเตย ลออะละลอเอยอเลยละเลยรออะระหอเอยอเหยระเหยเป็นต้นนะจ๊ะ ต่อไปสระเออที่คงรูปนะคะมีตัวสะกดนะคะไหนจะมีทั้งสระเอพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวอและยังมีตัวสะกดอีก แต่ว่านักเรียนขาไม่ต้องจำมากมายมีแค่สามคำนั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นคำโบราณโบราณก็เก่าแก่ก่อนมาก่อนที่พวกเราเราจะเกิดใช่ไหมคะพวกหนูพวกคุณครูอาจจะคุณครูจะเกิดไม่ทันอย่างเงี้ยนะคะก็คือตั้งแต่ก่อนนานแล้วนะอ่ามีสามคำนะลูกคำว่าอะไรคะครูยกตัวอย่างนี้นะคะคำแรกทอเอยอเทินนะคะเทินนะคะทอเออมอเทิม กอเออวอเกิลนะคะ อ่าเราลองฝึกอ่านนะคะสะกดคำที่ประสมด้วยสระเออสระเออเป็นสระเสียงยาวนะคะเป็นสระเสียงยาวนะคะเรามาอ่านคำสระเออที่ไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะอ่ามาดูคำแรกก็รอเออเกลอ ทอเออเธอ จอเออเจอพอลอเออเผลอ พอเออเพอเพอไม่โทเพอ ลออะละมอเออเมอละเมอต่อไปนะคะเป็นคำสระเออที่มีตัวสะกดเปลี่ยนรูปนะคะ คำแรกค่ะกระเออกเกริก กเออดอเกิด ตอเออมอเติมดอเออนอเดิน อเอองอเอิงออิมออิมอิมเมกอิมอเออบอเอิบอิ่มเอิบอ่านะคะอันนี้เปลี่ยนรูปอเปลี่ยนรูปเป็นอีนะคะ ต่อไปนะคะคำสระเออที่มีตัวสะกดลดรูปลดรูปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามียอคือแม่เกยยอยักษ์เป็นตัวสะกดตัวอก็เลยลดรูปหายไปแต่เฉพาะตัวยอยักษ์ตัวเดียวนะคะตัวอื่นเราเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วมันเปลี่ยนรูปไปแล้วใช่ไหมเฉพาะยอยักษ์ตัวเดียวค่ะคำแรกกัน กอเอยอเกยตอเอยอเตยชอเอยอเชยลอเอยอเลยสอเอยอเสยอเอยอเอยแต่ว่ามีอีกหลายๆคำนะคะที่นะคะที่ใช้สระเออนะคะและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดอันนี้คุณครูยกตัวอย่างบางคำนะคะต่อไปสระเออที่เป็นคำโบราณบอกแล้วมีกี่ตัวคะใครตอบถูกน่ารักที่สุดนะคะสามตัวนะคะมีตัวอะไรบ้างคะ นี่คำแรกนะคะเออถึงเรียกว่าคำแรกนะคะทอเอยอเทิน ทอเออมอเทิม กอเออวาเกิลนะคะอ๋อนะคะนักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านนะฝึกอ่านบ่อยๆนักเรียนก็จะจำได้แล้วอ่านได้คล่องขึ้นนะคะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ครูชาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปพบกันใหม่นะคะ